สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม SpaceSurvivor นะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองมาเล่นกันดูนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเกมนอนสู้ผีนะครับก็เรียกว่าอาจจะแบบมีแรงบันดาลใจก็ได้นะโอเคเรียกว่าเราจะไม่พูดมากให้เสียเวลาละเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะไป มาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในยานอวกาศนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาห้องเล่นนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะเอาจริง <laughs> หรือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมแรกของผมเลยนะครับโอ้แล้วนี่คือศพใครวะเนี่ยโอ้หวังว่าจะไม่ใช่ศพของเรานะ <laughs> เพราะว่าฉันเนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดโอ้ดูดิครับทุกคนเพื่อนของเราก็ทำงานนะป้าเดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องกันเลยก็แล้วกันแม่มัวแต่เดินอยู่ได้เดี๋ยวก็โดนเรียกว่าผีฆ่าตุยหรอกโอ้เดี๋ยวผมก็จะมาอยู่ห้องนี้ก็แล้วกันนะเรียกว่าเราอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ย supply ไงเหรออุ้ยได้รับตังค์ด้วยสองร้อยเหรียญนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่แบบนี้เนี่ยเราก็ต้อง up อะไรดี up ประตูเงี้ยเหรอโอ้ up เลยนะครับ นี่ไงผีนะครับโอ้โหดู เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับทุกคนผมจำไม่ได้เลยว่าคือแบบมันมีเกมของมันด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามันก็ขึ้นยานอวกาศของเรามานะครับแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราก็จะซื้อนี่ป้อมปืนก่อนเลยนะครับเฮ้ยมันมีเวลาตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนปะมันจะลดลงเรื่อยๆนะซึ่งผมอ่ะเรียกว่าถ้าให้ทายก็ถ้าสมมติว่าเวลามันหมดอ่ะเราก็จะชนะผีใช่ไหมล่ะโอ้ยผีเลเวลสองบ้าน่ะโอ้ยอย่านะครับพี่โอ้โหแป๊บนึงนะเราต้อง up ประตูนะครับทุกคน <laughs> ถ้าปล่อยมันตีต่อไปเนี่ยเราก็คงไม่เรียกว่ามีชีวิตรอดออกไปแน่นอนอ่าผีมันไปแล้วเป็นไงล่ะป้อมปืนผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำงานนะครับแม่ภาพก็สวยเหมือนกันนะทุกคนเห็นปะเอ้ยแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยมีเรียกว่าไฟเลนด้วยนะครับโอ้ยนี่ไงทุกคนเพื่อนของเราก็โอ้ยพี่คนนี้รวยมากเลยอ่ะดูสิมีป้อมปืนตั้งสามป้อมนะครับโอ้ยแล้วพี่เขาสามารถซื้ออันนี้ได้นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นอ่าเฮ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่กล่องสายฟ้าหรอครับทุกคนเมื่อกี้มันเป็นเหมือนอ่ากล่องสล็อตนะไม่รู้ว่าพี่เขาก็เล่นการพนันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำอะไรดีเราก็จะรอต่อไปนะเพราะว่าตังเรามีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสามเหรียญเท่านั้นนะนี่ไง up ป้อมปืนเลยนะครับทุกคนโอ้ยป้อมปืนยิงแรงมากเลยนะป้าทุกคนดูดิแม่แต่ผีก็ตีแรงเหมือนกันนะ <laughs> แต่ผีอย่าเพิ่ง up level นะเว้ยไม่งั้นเนี่ยพี่แตกแน่นอนอ่าผีก็ไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแม่ตอนนี้เนี่ย <laughs> ผีแม่งมาแล้วครับทุกคนเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะเสียงมันติ้งติ้งติ้งอ่ะเหมือนใครมาตีชิงแถวนี้เลยครับทุกคนเฮ้ยมันหายไปแล้วนะอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นอ่าไอ้เกราะป้องกันตรงนี้ใช่ป่ะเฮ้ยพี่เขาแม่งมีสองอันเลยวะเนี่ยแม่แบบนี้ก็สุดยอดเลยนะครับอ่าทุกคนเรียกว่าไอ้กล่อง supply เนี่ยมันจะกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็คือครั้งแรกนะครับเพราะว่าถ้ากดครั้งต่อไปเนี่ยมันได้ดูโฆษณาครับทุกคนหรือว่าพี่เนี่ยก็ไม่อยากจะเสียเวลานะเพราะว่าพี่เนี่ยก็มีฝีมืออยู่นะครับเออเป็นยังไงล่ะตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าผมจะอันนี้ว่ะผมอยากจะ up ประตูก่อนนะอ่ะหรือว่าประตูเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะดูผีมันตีดิตีแค่แป๊บเดียวนะหรือว่าเลือดประตูผมก็เหลือครึ่งหลอดนะครับทุกคนนี่ up ไปเลยเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหอย่างแพงครับน้องๆ <laughs> พี่โจเลยอุ้ยบอสระดับเลเวลสี่แล้วโอ้โหมันเอาเรื่องว่ะทุกคนตัวนี้โอ้โหแล้วดูเพื่อนของเราขยันทำงานแบบเพื่อนของเราอ่ะทุกคนผมคิดว่าเพื่อนของเราน่าจะมีตังค์เยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราแค่เป็นแค่ยาจกนะครับมีตังค์แค่สองร้อยเหรียญไม่แล้วผีมันไปไหนวะทุกคน ช่างมันนะเราจะไม่สนใจมันก็ได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็อยากจะอัพป้อมปืนมากเลยว่ะอัพอัพสักอันก็ได้นะเพราะว่าเอาไว้ไล่ผีนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยไม่มีใครตายเลยโอ้ยพี่คนนี้อย่างแจ่มว่ะทุกคนดูสิแม่พี่เขาสุดยอดมากเลยว่ะพี่คนนี้เนี่ยอุ้ยเขาอยู่ด้วยกันสองคนนะครับอย่าบอกนะว่าเป็นฟอร์แฟนกันเนี่ย <laughs> นี่ไงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็โอ้โหแตกโอ้ไม่ตายว่ะทุกคนผีมันโอ้โหเกือบแตกแล้วเมื่อกี้พี่เขาอะแม่แล้วผีก็มาตีผมเลยนะเนี่ยแม่งทักไม่ได้เลยครับทุกคน <laughs> ทักทีไรแม่งผีมาตีผมตลอดเลยอะอ่ะโอเคช่างมันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอ่อแป๊บนึงนะตังมีสามร้อยจะสี่ร้อยแล้วว่ะทุกคนแม่เดี๋ยวเราก็จะอัพประตูก่อนก็ได้นะเพราะว่าประตูเนี่ยใกล้จะแตกละแอโอเคจังหวะนี้เนี่ยก็เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมารอดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเวลามันหมดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะตายหรือว่าผีจะตายนะโอเคแต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเรายังไม่มีใครตายเลยครับถือว่าสุดยอดมากเลยนะสำหรับเกมแรกของเรานะครับโอ้โหหรือว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับอุ้ยผีเลเวลห้าแล้วทุกคนไม่นะเพื่อนของเราเพื่อนของเราโอเคโอเคแป๊บนึงทุกคนอุ้ยผีมาหาผมแล้วอ่ะแม่งเลย <laughs> มาหาบ่อยซะด้วยโอ้ ผีตัวนี้แม่อย่าบอกนะว่าเองเนี่ยเป็นญาติกับฉันเมื่อชาติที่แล้วเนี่ย <laughs> นี่ไงซ่อมประตูไว้ก่อนนะครับแน่ผีไปแล้วอุ้ยเฮ้ยผีมันทำอะไรเนี่ยมันเติมเลือดกันเหรอ <laughs> อันนี้คือแบบที่เติมเลือดมานะครับถือว่าสุดยอดเลยอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอาผีสตันเฉยเลยนะครับทุกคนนี่ไง <laughs> แบบนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าไม่มีเพื่อนคนไหนตายแล้วนะนี่ไงใกล้จะหมดเวลาแล้วห้าสี่ไม่โอ้ยใกล้จะหมดเวลาแล้วเพื่อนเราจะแตกเฮือไม่นะเพื่อนอุ้ยนี่ไงโอ้โหนี่นี่คืออะไรวะเนี่ยแมวเหรอโอ้ยหุ่นยนต์แมวนะครับแล้วก็ให้ฆ่าผีตายแบบนี้เหรอเอาจริงดิ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับทุกคน